นี่คือผลการสรุประหว่าง Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เค กับ ไอ เก้า สิบสี่เก้าร้อย เค เราได้ไลฟ์ไปแล้วนะครับ สอง ชั่วโมง ผมได้ถ่ายคลิปไปแล้ว คลิปสั้นประมาณ สิบ กว่าคลิปเนี่ย สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ เราจะพูดตามความเข้าใจนะครับ ถ้าเอาในมุมของ Core และ Thread เนี่ย มันก็มีการตัด Hyper Threading ออก ไอ เก้า จะมี ยี่สิบสี่ Core สามสิบสอง Thread ก็คือว่ามันจะมี Hyper Threading ออกไป แล้วก็ Gigahertz ก็ต่ำลงเนาะ เพราะว่า Turbo ของตัวขอใช้คำว่า ยู เก้า ไอ เก้า แล้วกัน ไอ เก้า เนี่ย หก กิก ยู เก้า เนี่ย ห้าจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ สาเหตุที่ทำให้ กิกะเฮิรตซ์ลดลงก็คือเขาบอกว่าป้องกันการเกิด Thermal Throttling ที่มีโอกาสที่ทำให้ ซี พี ยู วิ่งสูงมากใช่ไหม ไอ เก้า ใน เจ็ดสิบสี่ เราเจอใช่ป่ะ ซี พี ยู วิ่งสูงมากแล้วก็เด้งชน เด้งชน เด้งชนทำให้ความร้อนมันสูง ก็มีการ drop clock ลงมาอย่างรวดเร็วทำให้เกิดเฟรมกระชาก หรือว่าจอฟ้าหรือว่าอะไร crash อะไรก็ตามแต่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนอย่าง Intel ที่พูดแหละว่ามันแรงน้อยลงในมุมการเล่นเกมอ่ะอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีความแรงมากขึ้นในส่วนของ multi threading นะครับ ผมจะเรียบเรียงยังไงดีมันเยอะมากข้อมูลนะครับ ก็คือพอ Gigahertz มันลดลงนะครับ โอกาสเกิด thermal throttling ก็น้อยลง แล้วก็การตัด hyper threading ออกไป ก็ทำให้ความร้อนที่เกิดสะสมอยู่มันลดลงนะครับ อันนี้เรามา recap กันหลังจากหลังจากที่เราไลฟ์นะครับ power consumption โดยรวมวัตต์กินไฟลดลง โอเค ก็คือผม stress test ไปแล้วใน ซี พี ยู Z เนาะ full load เนี่ย แปดสิบหก องศา แปดสิบสี่ องศา กับ หกสิบสี่ องศา ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศา ความร้อนที่มันลดลง total power ก็กินไฟน้อยลงประมาณ ห้าสิบ วัตต์นะครับที่ผมที่ผมทดสอบไป ซี พี ยู ก็กินไฟน้อยลง เหมือนเขาก็เหมือนอย่างที่เขาอธิบายไปในสไลด์แล้วแหละว่าความแรงอาจจะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ว่ามีในส่วนของความร้อนที่มันลดลง การกินไฟที่มันลดลงในมุมนี้นะครับอืมมันก็ถือว่าเก่งนะ คือ ยี่สิบสี่ core ยี่สิบสี่ thread อ่ะก็สูสีกับใช้ว่าสูสีก็ได้นะกับ สิบสี่ เก้าร้อย เค นะครับประมาณนั้น Single Thread ใน ซี พี ยู Z Single Core ลดลงทุกโปรแกรม ลงแบบนิดหน่อยนะ ลงแบบ สอง สาม สี่เปอร์เซ็นต์ไม่เกินนี้ ก็เพราะว่าอย่างที่อธิบายไปว่าโดนตัด hyper บ้าง กิกะเฮิรตซ์ลดลงบ้าง ปัจจัยเหล่านี้ซิงเกิลนี้ลดลงเนี่ย Intel เนี่ยก็เลยไปเพิ่มในส่วนของ ไอ พี ซี แทน Instruction per clock ก็คือว่า ห้าจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ฉันนะ ไม่ได้สูงเท่าหก กิกนะ แต่ว่า ห้าจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ของฉันนะ มีความสามารถสูงนะ และที่มันเป็นปัจจัยจริงๆแล้วมันคือ Skymont Skymont คือ E core นะครับเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะ ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่คือ ไอ พี ซี แต่ว่าเขายังคง สิบหก core สิบหก thread เท่าเดิม แต่มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการเพิ่ม Double Bandwidth เข้าไป P core ก็เพิ่มขึ้นจาก สอง เมกใน Raptor Lake กลายเป็น สาม เมกใน Arrow Lake ทำให้ Total Cache เนี่ยในเฉพาะ สองแปดห้า เค เนี่ยมันมีมากกว่าเดิมใน แอล สอง Cache ถึง แปด เมกทำให้เป็นครั้งแรกที่ แอล สอง Cache มีถึง สี่สิบ เมก แอล สาม Cache คือ สามสิบหก เมกเท่านั้นเอง โอเค นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาตรงนี้ ชดเชยขึ้นมาที่มันโดนตัด Hyper Threading ออกที่โดนตัด Gigahertz ออกมา ก็ยังคงแข็งแรงกว่าเดิม แบบนี้ถือว่า Intel ทำได้ดีในมุมของมันนะ อันดับแรกถ้าเราพูดถึงซิงเกิลเราจะนึกถึงเกมถูกต้องไหมซิงเกิลเนี่ยในเมื่อ ring bus มันต่ำลง ring bus มันต่ำลงนู่นนี่นั่นมันต่ำลงทุกอย่างมันเกิดสิ่งที่ผลกระทบต่อเกมแน่นอนอยู่แล้วเท่าที่ผม test ดูเนี่ยแพ้แทบทุกเกม ทุกเกม Red Dead แพ้ Forza Horizon ห้า แพ้ Valo แพ้ พับ จี แพ้ แพ้ทุกเกมที่ผมเคย test มา สี่ห้า เฟรม สองสาม เฟรมก็ถือว่าแพ้ถูกต้องไหมแต่ว่าในมุมเนี้ยเราต้องอธิบายกันอย่างนี้ก่อนว่ามันแพ้แพ้ไม่เยอะ บางทีแพ้กัน สองสาม เฟรม เห็นผลต่างจริงๆหรือเปล่าในการเล่นเกม อันนี้ผมไม่ทราบอย่าเรียกว่าแพ้เลย เรียกว่าไม่ได้ดีขึ้นดีกว่า แต่ข้อดีคืออย่างที่ผมอธิบายไปเย็นลงกินไฟน้อยลงอันนี้เรื่องจริงอ่ะเย็นลงกินไฟน้อยลงนี่เรื่องจริง แต่ส่วนของ hotspot ที่มีข่าวลือกันว่ามันจะย้ายขึ้นย้ายนั้นก็เท่าที่ผมทดสอบดูกับชุดน้ำที่มันยัง support แค่ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างใดนะ ถ้าเรามองในมุมของเกมเนี่ยเอาผมให้แพ้ แต่ถ้าเรามองในมุมของการทำงาน อย่างที่ผมลืมบอกไปว่า Ultra เก้าเนี่ยมันมี เอ็น พี ยู มันมี เอ ไอ Boost เข้ามาอีกนะครับ คือถึงแม้เราจะอาจจะใช้ CUDA Core ในการ gen ภาพอะไรต่างๆนะแต่ เอ็น พี ยู เนี่ยในอนาคตเนี่ยมีประโยชน์แน่นอน Plug-in Intel ตอนนี้ยังไม่ support อะไรเยอะแยะเท่าที่ควร แต่อย่างที่ผมบอก นี่คือวันที่ สอง เองนะ ที่ที่ผมได้ ซี พี ยู มา เอ็น พี ยู Neural Processing Unit ที่เอามาประมวลผล เอ ไอ โดยเฉพาะเนี่ยในอนาคตอาจจะมีประโยชน์มากกว่านี้ แต่ณวันนี้ในโปรแกรมอย่างตัว GIMP GIMP ตรงนี้ อันนี้ถือว่าเห็นผลเยอะ มันแรงกว่าในการ generate ภาพที่ผม generate ไปนะ ไอ้ที่หมอน ไอ้ที่แมวบนหมอนนั่นแหละ เอ็น พี ยู ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เร็วกว่า ไอ เก้า สี่เก้าศูนย์ เค ที่ใช้การ์ดจอ on ซี พี ยู อย่างเดียวเนี่ยถึง สี่ เท่า ก็คือใช้ เอ็น พี ยู เยอะกว่า อันเนี้ยในอนาคตเนี่ยผมมองว่า เอ ไอ หรือว่า เอ็น พี ยู เนี่ยมีมีโอกาสได้ใช้ในมุมนี้ ถึงจะไม่แรงมาถึงอาจจะเป็นแค่ สิบสาม ที โอ พี เอส แต่มีก็ดีกว่าไม่มีถูกต้องไหมครับ การทำงานเท่าที่ test ดูในโปรแกรม V-Ray V-Ray Benchmark ก็ต่างอยู่นะ สี่หมื่น กับ สามหมื่น กว่านะจะจำไม่ได้ ตาม multithread ที่มันต่างกันใน Cinebench หรือใน ซี พี ยู Z นั่นแหละ Blender ต่างครับ Cinebench ทุกอย่างเนี่ยไวกว่า หรือว่า Adobe Premiere Pro ถ้ามันให้ทำงานทำงานแบบโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าไวกว่าที่ผมเคยทดสอบมานะครับดังนั้นผมมองว่าถ้าใครใช้ สิบสี่เก้าร้อย เค อยู่ ผมมองว่ายังไม่ต้องถึงเวลาที่ต้องอัปเกรด คุณสามารถใช้ สิบสี่เก้าร้อย เค อยู่ได้ ถ้าคุณจะซื้อมาเพื่อเอา frame rate เล่นเกม อาจจะมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ อย่างเช่น เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี ที่มันเป็น god ไปแล้วในมุมการเล่นเกม ไอ้ตัวนั้นมันโหดไปละ มันเล่นเกมได้ดีกว่าอยู่ละ สองพันห้าร้อย เค เนี่ย มันออกแบบมาให้มันเกิดความ balance มากกว่า คือทำงานก็ได้เล่นเกมก็ดี ทำงานดีแต่เล่นเกมไม่ดีก็ว่าได้ ทำงานดีเล่นเกมดีแต่สู้ตัวอื่นไม่ได้ก็ว่าได้ทำแต่ทำงานเร็วขึ้นแน่นอน คือเมื่อเรามองในมุมการทำงาน การ render การเปิด multitasking การเปิด multithread เนี่ยโอ้ยมันแรงกว่า ไอ เก้า สิบสี่เก้าร้อย เค โดยที่มันเย็นกว่าด้วยนะ แต่ในมุมการเล่นเกมเราต้องยอมรับที่ผมกล่าวมา เช่นโดนการตัด Hyper Threading โดนตัด Gigahertz เพื่อป้องกัน Thermal Throttling อะไรต่างๆนานา มันยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นเกม ใช่ไหม มันยังมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ ถ้าคุณเล่นเกมโดยเฉพาะอย่างเช่น เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี ไอ เก้า ตัวเดิมอะไรอย่างงี้ก็ยังคงเล่นเกมได้ดีกว่า แต่อย่างอย่างที่อย่างที่ผมอธิบายไปว่า สาม เฟรม ห้า เฟรม คุณสามารถแยกออกด้วยตาเปล่าได้หรือเปล่า ประมาณนี้ นี่คือในมุมที่ผมเพิ่ง test กันสดๆเลยเนี่ยเพิ่ง test ไปเมื่อคืนเนี่ยลองมาเล่าให้ดูให้ฟังดูจากประสบการณ์ตรง อาจจะไม่ครบนะ ผมมองว่าไม่ครบหรอก เพราะมันข้อมูลมันเยอะมาก ขาดตกตรงไหนเนี่ยขออภัยด้วย แต่โดยรวมแล้วหลายๆคนผิดหวังกับความเร็วครั้งนี้ หลายๆคนคาดว่ามันควรจะแรงกว่านี้ มันควรจะเล่นเกมได้ดีกว่านี้ว่างั้นเถอะ แต่ Intel ทำไม่ได้ เพราะปัญหาเรื่องความร้อน อันนี้เรื่องจริง ดังนั้นในเรื่องร้อนใน Core Ultra เก้า ไม่น่าเป็นห่วง โอเคไหมใช้คำว่าไม่น่าเป็นห่วง มันยังมี headroom ที่ overclock ได้อีกเยอะ ในต่างประเทศนี่เห็นปล่อยไฟกัน สี่ร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์และสี่ร้อย วัตต์ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ มันยังมี headroom ที่ overclock ได้ไกลกว่า อันนี้คือผมทำตามสเปคทุกอย่างคือ Max ห้าจุดเจ็ด Turbo ห้าจุดห้า ผมก็รันแค่ ห้าจุดห้า อนาคตอาจจะมี All Core ห้าจุดเจ็ด หรือว่าอนาคตอาจจะมีรองรับ ซี ยู DIMM รองรับ bus สูงสูง มีการอัปเดต BIOS แก้ไข BIOS เราสามารถที่จะอัปเดตเออเราสามารถที่ โอ ซี Overclock ได้ดีกว่านี้ แต่ณเวลานี้ผลลัพธ์มันได้เท่านี้จริงๆ ก็ตามนั้นแหละสรุปก็คือการเล่นเกมก็ยังแพ้ แต่ถ้าทำงานเนี่ยเร็วกว่า นี่คือการคุยกันแบบสั้นๆ ง่ายๆ แบบสบายๆ นะ พูดอะไรผิดไปขออภัยด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมพูด ผมพูดไม่มีสคริปต์อะผมพูดจากประสบการณ์ตรงๆที่ผมเพิ่ง test มา วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ ฝาก iHAVECPU ไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ